เวลาที่เราบอกว่าเอ๊ะในการที่เราจะประเมินว่าราคาเป็นอย่างไรเนี่ยครับวิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือไปเทียบเคียงกับเวลาที่เราไปซื้อผลไม้ เราไปซื้อผลไม้เนี่ยก็จะบอกว่าเอ๊ะตอนนี้ราคากิโลกรัมละกี่บาทใช่ไหมครับแล้วผลไม้ก็มีหลายเกรดนะครับก็มีจากดีน้อยไปถึงดีมากนะครับของที่คุณภาพสูงต้อง import มาคัดมาอย่างเกรด A เท่านั้นก็ราคาสูงหน่อยแต่ว่าราคาที่สูงนั้นอาจจะไม่ได้หมายความว่าแพงก็ได้ราคาที่ต่ำกว่าก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าถูกเสมอไปมันขึ้นอยู่กับว่าคุณค่าที่มันมีอยู่นั้นเป็นอย่างไรแต่ยังไงก็แล้วแต่เวลาพูดถึงราคานั้นเราคิดถึงกี่บาทต่อ1กิโลกรัม
อือฮึ
คำถามก็คือว่า สำหรับผลไม้เราต้องการน้ำหนักของผลไม้แต่ว่าสำหรับหุ้นล่ะเราต้องการอะไร
ค่ะ
นะครับ เราซื้อหุ้นเพราะเราต้องการจะซื้อความสามารถในการทำกำไรของบริษัท และเราหวังใจว่าความสามารถในการทำกำไรนั้นเมื่อ บริษัททำความสามารถในการทำกำไรได้ดีๆก็จะมีการจ่ายเงินปันผลหรือส่วนของเงินปันผลที่ไม่ได้จ่ายออกมาก็กลับเข้าไปในบริษัทและทำให้บริษัทเติบโตและทำกำไรได้มากขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นเมื่อความสามารถในการทำกำไรหรือ earning ability เนี่ยเป็น สิ่งที่เราต้องการ เราจึงมักจะดูราคาเทียบกับความสามารถในการทำกำไรนี้ก็คือ price compare to earning ที่เราเรียกกันว่า P/E ratio นะครับก็คือเอา price ตั้งแล้วก็หารด้วย earning นะครับ price per share หารด้วย earning per share หรือว่า price ของทั้งบริษัทหารด้วยกำไรของทั้งบริษัทเนี่ยคือ P/E ratio PE ที่สูงกว่าก็สะท้อนถึงภาพที่ตลาดให้ราคาที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับกำไรของ ซึ่งอาจบางคนจะดูกำไรในปีที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่พยายามจะดูกำไรในปีที่กำลังจะมาถึง นะครับ แล้วก็ บางบริษัทก็มี PE ที่สูงบางบริษัทก็มี PE ที่ต่ำซึ่งจะสะท้อนเหตุผลที่สำคัญก็คือ growth หรือความสามารถในการเติบโตกำไรของบริษัทนั้นๆบริษัทที่มี
ค่ะ
PE สูง ควรจะมาคู่กับการคาดหวังว่ากำไรในปีถัดๆไปกำลังจะเติบโตขึ้นบริษัทที่ PE ต่ำก็ ควรจะมาคู่กับการที่การคาดหวังของ การเติบโตนั้นน้อยหน่อยแต่แน่นอนถ้าหากว่า เราไปดูแล้ว มันไม่สอดคล้องแฮะ PE ที่ต่ำนี้แต่จริงๆแล้วบริษัทน่าจะมี growth ที่ดีอันนั้นน่ะเป็นอาจจะเป็นหุ้นที่เราพบว่าเนี่ย มีความคุ้มค่าของราคาได้ลงมาต่ำ นะครับแต่แน่นอนครับต้องเรียนไว้อย่างหนึ่งว่า ในโลกของการลงทุนที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วเรามีนักลงทุนที่มีความรู้ความสามารถ มี VI Investor เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั้นเนี่ยการจะหาหุ้นราคาต่ำก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับราคาถูกเนี่ยก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าผมคิดว่าชีวิตเป็นแบบนี้ก็คือว่าการที่เราจะไปหาของดีราคาถูกนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติของชีวิตนานๆมีโอกาสสักทีหนึ่งแต่การหาของดีในราคาที่สมเหตุสมผลเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นจริงมากกว่า